ท่านเลือกหนึ่งท่านได้สองครับ
พรรคภูมิใจไทยเมื่อวานคุณภราดรปริศนานันทกุล
คู่แข่งคู่แข่ง
วันนี้ต้องถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งของพรรคภูมิใจไทยไปแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
ก็นำคณะ ทีมใหญ่
ลงพื้นที่ช่วย
ลูกชายคุณลูกสาวคุณชาดาไทยเศรษฐ์ก็ร่วมคณะไปด้วยร่วมทีมไปด้วยไปปราศัยช่วย
ค่ะ คุณไสว
คุณไสวจะสังเกตไหมครับคุณไสวเนี่ยเป็นสามีของคุณ
มุกดา
มุกดาหรือมุกดาวัน
มุกดาอืม
จริงๆชื่อมุกดาวันเต็มๆใช่ไหม
อืม ค่ะ
มุกดาวันใช่ไหมครับ
อืม
คุณไสว ในนามภูมิใจไทยลงสมัครเลือกตั้งซ่อมสสเขต8ครั้งนี้ คุณไสวเนี่ยเป็นสามีของคุณมุกดาวัน
ค่ะ
อดีตสส ที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ตัดสิทธิ์ เลยต้องมาเลือกตั้งซ่อม
เมื่อถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองจึงต้องเลือกตั้งซ่อม และจะมีการเลือกตั้งซ่อมกันในวันที่27นี่แหละ
วันอาทิตย์
ดังนั้นแนวการหาเสียงก็ไปอีกแบบหนึ่งด้วยความเคารพ ต้องเข้าใจก่อนคนนครเขาบอกผมว่า คนบ้านเนี้ยเรตติ้งอยู่ที่เมีย
อ๋อ
มวลชนเขาเอากับเมียเรตติ้งจะอยู่ที่ตัวเมียก็คือคุณมุกดาวัน
ค่ะ อืม อืม
แต่เขาเฉยมากๆกับ ตัวสามี
อืม เพราะฉะนั้นต้องเอาภรรยามาขายอืม
คุณไสว เนี่ย ในแง่ของมวลชนไม่ค่อยมีเรตติ้งหรอก
อืม
ดังนั้นแนวการหาเสียงมันก็
ก็ต้องขายแพ็คคู่
ต้องขายแพ็คคู่ต้องขายเหล้าพ่วงเบียร์
ขายเดี่ยวไม่ได้
ขายเบียร์พ่วงเหล้า
<laughs> ต้องแพ็คคู่นิดนึงประชาชนจะจดจำไง
ไปฟังดูสิครับว่าคุณภราดรหาเสียงอย่างไรเมื่อวานหาเสียงให้กับคุณไสวจากพรรค
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
เชิญค่ะ
เชิญครับ
ท่านกาไสว ท่านได้มุกดา ท่านเลือกหนึ่งท่านได้สองครับ ให้ไสวไปอยู่ในสภาให้มุกดาอยู่ในพื้นที่กับพวกเราก็คอยรับฟังปัญหาของพวกเราคอยแก้ไขปัญหาในพื้นที่ให้กับพวกเราและแบบนี้ไม่ดีเลยครับ
อืม
โอเค
อืม
ท่านกาไสวท่านได้มุกดา เลือกหนึ่งท่านได้สอง ให้ไสวไปอยู่ในสภาให้มุกดาอยู่ในพื้นที่กับพวกเราคอยรับฟังปัญหาของพวกเราคอยแก้ปัญหาในพื้นที่ให้กับพวกเราแบบนี้
ให้มุกดาอยู่ในพื้นที่กับพวกเรา แบบนี้ไม่ดีเหรอครับ
ดีไม่ดี
เออโอ้โหเป็นไง ขายพ่วงขายพ่วง
บอกแล้วไงคนในพื้นที่เขาเข้าใจ
ค่ะ